สวัสดีค่ะทุกคน คุณอายุมากกว่า หกสิบ แล้ว แล้วสงสัยไหมคะ ว่าการช่วยตัวเองสัปดาห์ละกี่ครั้ง ถึงจะเหมาะสม มากไปหรือน้อยไป หรือว่าอายุขนาดนี้ยังต้องสนใจเรื่องพวกนี้อีกเหรอ วันนี้ดิฉัน แพทย์หญิง มาลินีอนันตกูล ซึ่งเป็นแพทย์ด้านระบบทางเดินปัสสาวะ ที่ปฏิบัติงานในประเทศไทยมานานกว่า สิบห้า ปี จะมาเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ทุกท่านฟังค่ะ ก่อนอื่นเลย ให้เราพูดตรงๆนะคะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องอาย หรือเรื่องต้องห้าม มันเป็นเรื่องของสุขภาพค่ะ เรื่องของการดูแลตัวเอง เรื่องของคุณภาพชีวิต และที่สำคัญ มันเป็นเรื่องที่ผู้ชายทุกวัยควรจะรู้และเข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป คำตอบแบบตรงไปตรงมาก็คือสำหรับผู้ชายอายุมากกว่า หกสิบ ปี ความถี่ที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ แต่นี่เป็นแค่กรอบทั่วไปนะคะ เพราะแต่ละคนมีสภาพร่างกายไม่เหมือนกัน บางท่านอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับสุขภาพโดยรวม ระดับฮอร์โมน และความต้องการของร่างกาย สิ่งสำคัญคือ ต้องฟังสัญญาณจากร่างกายของตัวเองค่ะ และทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญล่ะคะ ให้ดิฉันอธิบายให้ฟังนะคะ ต่อมลูกหมาก หรือที่เราเรียกกันว่าต่อมโปรสเตต มันทำงานเหมือนกับถังเก็บน้ำค่ะ มันผลิตของเหลวที่เป็นส่วนประกอบของน้ำอสุจิ ถ้าคุณไม่ได้ใช้น้ำในถังเป็นประจำ จะเกิดอะไรขึ้น น้ำมันจะขัง มันจะเน่าเสีย ถูกไหมคะ ต่อมลูกหมากก็เหมือนกันค่ะ ถ้าไม่มีการขับถ่ายของเหลวออกมาอย่างสม่ำเสมอ มันจะทำให้เกิดการสะสม อาจจะนำไปสู่ปัญหาต่างๆได้ เช่น การอักเสบ หรือแม้กระทั่งปัญหาที่ร้ายแรงกว่านั้น การมีเพศสัมพันธ์หรือการช่วยตัวเอง มันช่วยให้ต่อมลูกหมาก มีการทำงาน มีการหมุนเวียน มีการขับถ่ายของเหลวออกมา ซึ่งนี่คือสิ่งที่ดีสำหรับสุขภาพของต่อมค่ะ มันเหมือนกับการออกกำลังกายสำหรับต่อมลูกหมากเลยทีเดียว แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าหลังอายุ หกสิบ แล้วร่างกายเปลี่ยนไปเยอะ ฮอร์โมนลดลง ความต้องการทางเพศก็ลดลง บางทีก็รู้สึกว่าไม่มีแรงเหมือนเมื่อก่อน และยังจำเป็นต้องสนใจเรื่องนี้อีกเหรอ คำตอบคือ ใช่ค่ะ ยังจำเป็นมากๆเลยด้วยซ้ำ อายุมากขึ้น ไม่ได้หมายความว่าชีวิตทางเพศจะต้องสิ้นสุดลงค่ะ มันอาจจะเปลี่ยนไป แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะหายไป การรักษาสุขภาพทางเพศที่ดี มันมีผลดีต่อทั้งร่างกายและจิตใจ มันช่วยให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา มีความมั่นใจในตัวเอง และที่สำคัญ มันเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพโดยรวมค่ะ ตอนนี้อาจจะมีหลายท่านที่กำลังคิดว่า แต่ผมมีปัญหานะ ผมไม่ได้แข็งตัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ผมมีอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ แล้วจะทำยังไงดี ข่าวดีก็คือ มีหลายวิธีที่คุณสามารถปรับปรุงสภาพได้ค่ะ ทั้งแบบธรรมชาติ และแบบใช้การรักษา ให้ดิฉันบอกวิธีธรรมชาติก่อนนะคะ อันดับแรกเลยคือการออกกำลังกายค่ะ โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ เช่น เดิน วิ่ง ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ มันช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปทั่วร่างกาย รวมถึงบริเวณอวัยวะเพศด้วยค่ะ เลือดไหลเวียนดีขึ้น การแข็งตัวก็จะดีขึ้นตามไปด้วย อันที่สองคืออาหารการกินค่ะ พยายามกินอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง น้ำตาลสูง เพราะมันทำให้หลอดเลือดอุดตัน การไหลเวียนของเลือดแย่ลง กินผักผลไม้ให้เยอะๆ โปรตีนจากปลา ถั่วเหลือง สิ่งเหล่านี้ดีต่อสุขภาพโดยรวม และก็ดีต่อสุขภาพทางเพศด้วยค่ะ อันที่สามคือการจัดการกับความเครียดค่ะ ความเครียดมันฆ่าความต้องการทางเพศได้เลยทีเดียว พยายามหาวิธีผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ โยคะ หรือแค่ทำในสิ่งที่คุณชอบก็ได้ค่ะ อันที่สี่ และนี่คืออันที่สำคัญมากๆเลย คือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อพื้นเชิงกราน หรือที่เรียกกันว่าแบบฝึกหัดคีเกล ค่ะ นี่คือสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จัก แต่มันมีประโยชน์มากๆเลย กล้ามเนื้อพื้นเชิงกรานคืออะไร มันคือกลุ่มกล้ามเนื้อที่อยู่ระหว่างขาของคุณค่ะ มันรองรับกระเพาะปัสสาวะ ลำไส้ และอวัยวะสืบพันธุ์ของคุณ กล้ามเนื้อเหล่านี้มีหน้าที่สำคัญมากในการควบคุมการปัสสาวะ การถ่ายอุจจาระ และการทำงานทางเพศด้วยค่ะ แล้วจะหากล้ามเนื้อพื้นเชิงกรานได้ยังไง ให้คุณลองจินตนาการว่าคุณกำลังปัสสาวะอยู่ แล้วคุณพยายามหยุดกระแสปัสสาวะตรงกลางทางค่ะ กล้ามเนื้อที่คุณหดเข้ามาตอนนั้น นั่นแหละค่ะ คือกล้ามเนื้อพื้นเชิงกราน รู้สึกได้ไหมคะ ถ้ารู้สึกได้แล้ว ตอนนี้เราจะมาฝึกกล้ามเนื้อนี้กันค่ะ วิธีทำคีเกลคือ หดกล้ามเนื้อพื้นเชิงกรานค้างไว้ ห้า วินาที แล้วคลายออก ห้า วินาที ทำซ้ำๆแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นทำวันละ สิบ ครั้ง แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันละ สาม เซต เซตละ สิบ ครั้ง สิ่งที่ดีของแบบฝึกหัดคีเกลก็คือ คุณสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ไม่ว่าจะนั่งดูทีวี ขับรถ หรือแม้แต่ตอนรอแถวก็ได้ ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าคุณกำลังออกกำลังกายอยู่ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คุ้มค่ามากค่ะ มันช่วยให้การแข็งตัวแข็งแรงขึ้น ควบคุมการหลั่งได้ดีขึ้น และยังช่วยป้องกันปัญหาการเล็ดปัสสาวะด้วยค่ะ แต่ถ้าคุณทำทุกอย่างที่บอกไปแล้ว แต่ยังมีปัญหาอยู่ ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ยังมีวิธีการรักษาทางการแพทย์อีกหลายวิธี มียาที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะเพศ มีการฉีดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสำหรับคนที่มีระดับฮอร์โมนต่ำ หรือในบางกรณีที่จำเป็น ก็อาจจะมีการรักษาแบบอื่น ๆ ค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าซื้อยาทานเอง โดยไม่ได้ปรึกษาแพทย์นะคะ เพราะยาบางชนิดอาจจะมีผลข้างเคียง หรืออาจจะไม่เหมาะกับสภาพร่างกายของคุณ โดยเฉพาะถ้าคุณมีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือกำลังทานยาอื่น ๆ อยู่ ตอนนี้ขอให้ดิฉันตอบคำถามที่หลายท่านอาจจะสงสัยกันนะคะ คำถามแรก ถ้าทานยาแก้ซึมเศร้า มันจะทำให้ความต้องการทางเพศลดลงไหม คำตอบคือ ใช่ค่ะ ยาแก้ซึมเศร้าหลายชนิด โดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอส อาร์ อี มันมีผลข้างเคียงทำให้ความต้องการทางเพศลดลงได้ แต่อย่าหยุดยาเองนะคะ ให้ไปปรึกษาจิตแพทย์ที่รักษาคุณอยู่ เพราะอาจจะมีการปรับยาหรือเปลี่ยนชนิดยาได้ค่ะ คำถามที่สอง ถ้าเป็นโรคพาร์กินสัน ทานยาเยอะ แต่ยังอยากมีเพศสัมพันธ์กับภรรยา ควรทำยังไง นี่เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ โรคพาร์กินสัน และยาที่ใช้รักษา มันอาจจะส่งผลต่อการทำงานทางเพศ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องสละความสุขส่วนนี้ไป ควรพูดคุยกับทั้งแพทย์ที่รักษาโรคพาร์กินสัน และแพทย์ด้านระบบทางเดินปัสสาวะ เพื่อหาวิธีการรักษาที่เหมาะสม อาจจะปรับยาหรือเพิ่มยาช่วยเรื่องการแข็งตัว พร้อมกับการให้คำปรึกษาเรื่องท่าทางที่เหมาะสมด้วยค่ะ คำถามที่สาม หลังผ่าตัดต่อมลูกหมาก จะทำยังไงให้การแข็งตัวดีขึ้น หลังการผ่าตัดต่อมลูกหมาก โดยเฉพาะถ้าเป็นการผ่าตัดแบบใหญ่ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อเส้นประสาท และหลอดเลือดที่ควบคุมการแข็งตัวค่ะ แต่ก็มีวิธีฟื้นฟูหลายอย่าง เช่น การใช้ยา การใช้เครื่องดูดสุญญากาศ หรือในบางกรณีอาจจะใช้การฉีดยาเข้าไปในอวัยวะโดยตรง สิ่งสำคัญคือต้องเริ่มการรักษาเร็วๆ หลังผ่าตัด เพราะยิ่งปล่อยไว้นาน ยิ่งยากต่อการฟื้นฟูค่ะ คำถามที่สี่ การหลั่งย้อนกลับเป็นอันตรายไหม การหลั่งย้อนกลับ หรือที่น้ำอสุจิไหลย้อนเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ แทนที่จะออกมาทางปกติ มันอาจจะเกิดขึ้นได้หลังการผ่าตัดต่อมลูกหมาก หรือในบางโรค โดยทั่วไปแล้ว มันไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ น้ำอสุจิจะถูกขับออกมาพร้อมกับปัสสาวะ แต่ถ้าคุณกำลังพยายามมีลูก มันอาจจะเป็นปัญหาได้ ควรปรึกษาแพทย์ค่ะ คำถามที่ห้า การช่วยตัวเองเป็นบาปไหม นี่เป็นคำถามที่หลายคนอาจจะมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอยู่ค่ะ จากมุมมองทางการแพทย์ การช่วยตัวเองเป็นเรื่องธรรมชาติ และมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ความเชื่อทางศาสนาหรือวัฒนธรรมของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน สิ่งสำคัญคือคุณต้องสบายใจกับสิ่งที่คุณเลือก และไม่ว่าคุณจะเลือกอย่างไร ก็ไม่ควรทำให้สุขภาพของคุณเสียหายค่ะ ตอนนี้ให้ดิฉันสรุปสิ่งที่เราได้พูดคุยกันมาทั้งหมดนะคะ หนึ่ง ความถี่ที่เหมาะสมสำหรับผู้ชายหลัง หกสิบ ปี คือประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ แต่อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่านี้ได้ ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน สอง การมีชีวิตทางเพศที่ดี ไม่ว่าจะผ่านการมีเพศสัมพันธ์ หรือการช่วยตัวเอง มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพของต่อมลูกหมาก มันเหมือนกับการออกกำลังกายสำหรับต่อมค่ะ สาม อายุมากขึ้นไม่ได้หมายความว่าชีวิตทางเพศต้องสิ้นสุดลง มันเป็นส่วนสำคัญของการดูแลสุขภาพโดยรวม ของคุณภาพชีวิต และของความมั่นใจในตัวเอง สี่ มีหลายวิธีที่สามารถช่วยปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศได้ ทั้งแบบธรรมชาติ เช่น การออกกำลังกาย การกินอาหารที่ดี การจัดการความเครียด และการฝึกกล้ามเนื้อพื้นเชิงกราน และแบบใช้การรักษาทางการแพทย์ เช่น การใช้ยา การฉีดฮอร์โมน ห้า อย่ากลัวที่จะพูดคุยกับแพทย์เกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้ เพราะมันเป็นเรื่องสุขภาพ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย และแพทย์พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณค่ะ การดูแลสุขภาพทางเพศ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสุข ความพึงพอใจส่วนตัว แต่มันเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพ การป้องกันโรค การรักษาคุณภาพชีวิต มันเป็นรูปแบบหนึ่งของการดูแลตัวเอง การให้ความสุขกับตัวเอง การยอมรับว่าคุณยังคงเป็นมนุษย์ที่มีความต้องการทางเพศ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในเรื่องนี้นะคะ มีผู้ชายหลายล้านคนทั่วโลกที่กำลังเผชิญกับปัญหาเดียวกัน กำลังมีความกังวลเดียวกัน และกำลังหาคำตอบเดียวกันกับคุณ นี่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องอายหรือปิดบัง นี่คือเรื่องธรรมดาของชีวิต เรื่องของการดูแลสุขภาพ ดังนั้น ถ้าคุณมีคำถาม มีความกังวล หรือต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะติดต่อมาหาเราได้นะคะ ดิฉันและทีมงานพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ ที่นี่เป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่เราสามารถพูดคุยเรื่องเหล่านี้ได้อย่างเปิดเผย ไม่มีการตัดสิน ไม่มีการดูถูก มีแต่ความเข้าใจและความช่วยเหลือ ท่านสามารถติดต่อเพื่อนัดหมายพบแพทย์ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาแบบพบหน้าโดยตรง หรือแบบออนไลน์ เราพร้อมให้บริการ เพราะสุขภาพของคุณคือสิ่งสำคัญที่สุด และอย่าลืมนะคะ การดูแลสุขภาพทางเพศ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่มีสุขภาพดีและเต็มเปี่ยม ไม่มีอายุไหนที่จะหยุดใส่ใจในตัวเองได้ ดังนั้นให้ความสำคัญกับมันเหมือนกับที่คุณให้ความสำคัญกับสุขภาพส่วนอื่น ๆ ของร่างกาย ถ้าชอบเนื้อหาในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ ที่อาจจะต้องการข้อมูลเหล่านี้ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพราะเรามีเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพอีกมากมาย ที่จะมาแชร์ให้ทุกท่านฟัง ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ